สวัสดีครับสำหรับ เอฟ ซี และผู้ติดตามสู่คนเลยเด้อครับเด้อ มื้อนี้อยู่กับช่องโพธิ์ศิริฟาร์ม กสิพาพี่พาน้องพา เอฟ ซี มา อัปเดตแปลงหญ้าครับแปลงหญ้าซิกแนลครับ นี่ครับแปลงนี้ ที่ได้ปลูกไว้อาทิตย์ที่แล้วครับ กสิมา เบิ่งว่าเพิ่น หลังจากปลูกได้อาทิตย์หนึ่งเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะผมก็สิพา พี่พาน้องมาเบิ่งเฮาก็สิ ลุ้นๆไปพร้อมกันครับว่า มันสิ แทงยอดละไปจั่งซี้นะครับผมก็สิ พาไปเบิ่งใกล้ๆนี่ครับ ก็ถือว่า โอเคเลยครับนี่ ก็ถือว่าแทงยอดอยู่ครับ ก็ยอดก็เขียวอยู่ครับ หนึ่งสัปดาห์นะครับนี่ ก็ ถือว่า ยังโอเคอยู่ครับ ก็สิให้น้ำไปเรื่อยๆครับให้น้ำไป มื้อละ มื้อละงานมื้อละหม้องไป ถ้าให้ทั่วมันบ่ทั่วดอกครับผมสิพาไปเบิ่ง เบิ่งว่าผมให้น้ำจั่งใดเนาะครับเนาะ ก็ถือว่ายังเขียวครับแนมไปนี่ก็ยังเป็นเขียวๆอยู่ครับ อยู่เขียวอยู่ในระดับสายตาก็ถือว่าบ่แห้งครับ มาเบิ่งทางพี้ก่อนครับมาเบิ่งทางพี้ก่อน นี่ครับมันก็สิเขียวๆจั่งซี้ครับกำลังแทงยอดขึ้นมานี่ นี่แทงขึ้นมาแล้วนี่นี่หนึ่งอาทิตย์นะครับนี่ แทงขึ้นมาแล้วครับ ให้เบิ่ง นี่ครับผมปลูกแบบ ใช้โรตารี่ปั่นเลยครับก็ถือว่า เกิดครับ ก็เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมผมเบิ่งจากระดับสายตาเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าเขียว นี่ครับ <laughs> การให้น้ำผมก็สิเปิดใส่จั่งซี้เลยครับเพิ่นก็สิไหลไปเองเพิ่น ว่าแต่บ่ให้ดินเพิ่นเป็นแห้งๆอะนะครับก็ว่าแต่เอาหน้าดิน ซุ่มๆก็พอถ้าสิมายืนรดมันก็บ่แล้วง่ายดอกครับ ก็เลยปล่อยไปมื้อละ สามสี่ชั่วโมงก็ปิดครับ ตัวนี้คือเป็นน้ำจาก อ่าบาดาลครับซัมเมอร์พู้นมาแต่พู้น มาแต่บ้านพู้นครับ พู้นเห็นบ่ครับ ต่อข้ามคลองมา มานี่ล่ะครับ มื้อนี้ก็สิเอาเอาแค่จั่งซี้ครับเอาแค่สามสี่ชั่วโมง ไปหาสวยนี่ล่ะครับก็พอ พวกเทิงนี่ก็ พอมีน้ำแหน่ครับ กำลังเขียวคือกันครับ เบิ่งจากระดับสายตา ครับให้น้ำก็ให้ไว้จั่งซี้เลยครับ บ่ให้เพิ่นแห้งเลย สับสับกันไป สับกันให้ เหลือผักเทิงครับ ผักเทิงบ่ทันได้ บ่ทันได้มีหญ้ามาปลูกครับ ก็สิ เอาจากนี้ล่ะครับ มันเพราะว่ามันเบิด เอาจากแปลงนี้ล่ะครับ ไปปลูกฟักเทิง คาดว่าน่าสิได้เกี่ยวก่อนฝนอยู่ดอกครับ ตั้งเป้าไว้ ถ้า ถ้าได้แปลงนี้ก็สิ เหลือเหลือล่ะครับ ก็สิ หาหม้องปลูกอีกคือเก่าครับ เบิ่งครับ เขียวกำลังเขียวครับ ก็ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมก็สิมาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งคือเก่าครับ สำหรับผู้มักเนาะครับเนาะ มักปลูกหญ้า มักเลี้ยงวัวก็ อัปไว้ครับ อัปเดตไว้เบิ่งนำครับ ตัวนี้คือบ่ได้ถูก บ่ได้ถูกอันนั้นเลยเดะครับนี่ บ่ค่อยได้ถูกน้ำเลย ผมสิเอาให้เบิ่ง ถ้ามัน มันสิติดก็มันก็สิแทงยอดขึ้นมาจั่งซี้ครับ แต่ว่า ผมเบิ่งแล้วจากบริเวณบ่ถูกน้ำนี่มันสิบ่ บ่เกิด หมายถึงว่า เกิดอยู่ครับ แต่ว่าบ่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สิอยู่หว่างยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ล่ะครับ นี่ครับเพิ่นก็สิแทงออกมาแนวนี้ผมให้เบิ่ง นี่ เห็นบ่ครับ นี่ แล้วก็นี่ครับ นี่ นี่แหละครับ ถามว่าเป็นหยังคือต้อง ให้ดินมันชุ่มชุ่มไว้ก็คือ ให้มัน ให้หญ้ามันดูดซึมน้ำไว้ครับ มันก็จั่งสิ เกิดให้เราแบบ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเนาะครับเนาะ นี่นะครับ ก่อนสิปลูกก็ ต้องศึกษาก่อนครับ ผมก็ศึกษาก่อน ปลูกไปทีละ แรกๆก็ปลูกทีละงานนี่แหละครับ ปลูกทีละงาน ศึกษาว่าปลูกแบบใดแล้วก็เอามาทดลองเอา ผมก็ทดลองมาหลายวิธีแล้วครับ ปักดำก็ก็เคยครับ ตอนนี้พันธุ์มันหลายก็ผมก็เลยเอามามาเฮ็ดจั่งซี้ครับ เอามาหว่านหว่านแล้วก็ใช้โรตารี่เลยครับ เน้นเน้นให้มัน เน้นปลูกหลายนะครับ ก็คือ เราก็ปลูกไว้ให้มันได้ก่อนหน้าฝนก็ หน้าฝนก็ถ้ามันเลนน่ะมันก็สิปลูกปลูกยากแหน่ครับ มาเบิ่งเทิงผักเทิงกัน ตัวนี้ก็เป็นน้ำ น้ำจากสระนี่ครับสระใหญ่ นี่ สระใหญ่ครับ ผักเทิงก็เกิด กำลังเกิดคือกันครับ แค่นี้แหละครับผักผักเหลือกะ ผักเทิงที่ว่าเหลือก็คือ น่าสิเกือบ เกือบสองไร่มั้ง หรือบ่ถึงครับ นี่ ผักเทิงเหลือ เหลือก็บ่หลายดอกครับ ถ้าปลูกอีกเทื่อนี้ก็สิ เอาให้มันแล้วเลยครับ ผมสิแบบ แบบตัดตัดตั้งแต่พู้นมา มาสุดพี้ แล้วก็ให้ลุ่มมัน ตัดตัดเอ้ยโทษครับ ตัดเทิงแล้ว ไปตัดลุ่มต่อเลยครับ แบบวนเลยครับ ผมว่า สิเฮ็ดจั่งซั้น สิตัดไปมื้อละ มื้อละจักแถวน้อยาวปานนี้ มื้อละสองแถวก็ เต็มรถไถแล้วล่ะครับ ผมว่า ให้มันได้จัก สามสิบมื้อให้มันได้เดือนหนึ่งนี่ สามารถ เลี้ยงวัวได้แบบม่วนเลยล่ะครับ ผมว่า นะครับก็กำลังเกิดครับ กำลังเขียวครับมาอัปเดต ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ ฝากรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับในการเฮ็ดคลิป คลิปนี้อาจสิบ่มีสาระ หรือว่า บ่มีสิ่งที่น่าสนใจนะครับ แต่ว่าผมก็ มาอัปเดต ที่ผมได้ปลูกไว้อาทิตย์หนึ่งว่า มันสิเกิดบ่สรุปแล้วมันก็เกิดตอนนี้ก็เกิดได้ละ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ละครับนี่ ถือว่า พอใจครับ พอใจ พอใจมากๆเลยล่ะครับ เพราะว่าเกิดหลายเนาะครับเนาะ เฮาก็ปลูกบ่แม่นปลูกหน้าร้อนซ้ำไปครับ หน้าเมษาก็เป็นหน้าร้อน แต่ว่าก่อนปลูกอะผมก็เบิ่ง เบิ่งไอ้อิหยังก่อนล่ะครับ กรมอุตุอยู่ครับว่าฝนสิมามื้อใดเนาะครับเนาะ พอฝนมาปึ๊บ พอฝนตกปึ๊บ มื้อ มื้อต่อมาผมก็ ปลูกเลยครับ เพิ่นก็สิมีน้ำให้ผมแหน่แบบมันจั่งบ่ บ่แห้งหลาย ก็เฮาก็มารดน้ำเอา ก็ เฮาก็ บ่แม่นว่าเราอยากปลูกตอนใดก็ได้เดะครับ หน้าแล้งนี่ ถ้าเราบ่มีน้ำรดมันก็บ่เกิดให้เราครับ ก็คือว่าล่ะครับ มันก็ต้อง เอา เอาทาง ธรรมชาติมา มาช่วยนำครับ พอฝนตกปึ๊บ มื้อต่อมาผมไถปลูกเลย มันก็ ดีครับ ก็คือเป็นการวางแผนไว้แล้วครับ ผักนี่น้ำบ่ถึงครับนี่ ก็จั่งสามเอาครับ จั่งมาสามเอา เอาแค่พวกนี้ ให้มันเกิด ก็โอเคแล้วครับ ผมก็สิไป โอ้ก่อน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 นี่ครับ โอ้กำลังเขียวเลยครับนี่ ผมก็สิไป ตัดหญ้าให้งัวเด้อครับบัดนี้สำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ช่องโพธิ์ศิริฟาร์มเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้โพธิ์ศิริฟาร์มฝากไว้ เพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ